กันอาทิเช่นยูกันดาเคนยาโซมาเลีย
อายิ้มขึ้นรถไฟเที่ยวครับขึ้นรถไฟเที่ยวครับ
แทนซาเนียไนโรบี และอื่นๆ มากมายจนกลายเป็นทวีปใหญ่อันดับสองของโลก
จึกกระตักจึกกระตักอุ้ยหันมากล้องหน่อยลูกยิ้มหน่อย
รองลงมาจากทวีปเอเชียของเรา แอฟริกา
ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถไฟไปทางแอฟริกานะครับ
สัตว์ป่า อาศัยอยู่มาก รวมถึงพืชพันธุ์ป่าไม้
เห็นบรรยากาศของประเทศแอฟริกานะครับ
ภูเขาไฟถ้ำ
ทวีปสิครับไม่ใช่
แม่น้ำและน้ำตกขนาดใหญ่ จากในอดีตที่นี่คือดินแดนอันอุดมสมบูรณ์พร้อมกับด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติและสัตว์ป่าที่หายาก รวมถึงชนเผ่าต่างๆที่ถือกันว่าเป็นชนเผ่าดั้งเดิมเก่าแก่ที่สุดในโลก
เราไปเที่ยวแอฟริกา มีเสียงวิทยุด้วยนะครับ
เช่นชนเผ่ามาไซ
มีชาวต่างประเทศด้วยนะครับ
ฟ้าเดินยิ้มใหญ่เลย <laughs> ชอบใช่ไหม
ชอบเที่ยวเหรอลูก ชอบเหรอชอบเหรอครับ
แอฟริกา มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติก็เพราะความเจริญของโลกภายนอกยังย่างก้าวไปไม่ถึง
เดี๋ยวงู
แต่อีกไม่นานนัก มันก็เริ่มถูกบุกรุกและถูกทำลายลงจากพวกนักล่าอาณานิคม และที่ขาดไม่ได้คือพวกพรานนักล่าสัตว์ซึ่งมีทั้งชาวผิวขาวและผิวดำชาวผิวขาวเรียกกันว่า White Hunter และพวกผิวดำเรียกกันว่า Black Hunter
ขนลุกหมดเลย
ที่มุ่งหน้าเข้าสู่แอฟริกา สัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่มีค่ายิ่งพวก Big Five หรือสัตว์ใหญ่ทั้งห้าเช่นสัตว์ประเภทเสือสิงโต ช้างแรดและควายป่า และการที่ได้มาพบเห็นสัตว์จำพวก Big Five นั้นถือว่าเป็นความสุดยอดของการมาซาฟารีหรือท่องป่าแอฟริกาที่สมบูรณ์แบบครบถ้วน